โอ้เห็นเน็ตบอนะเนะเน็ตคือห้อนเด้อค่ะสวัสดีคลิปต่ตอไปนี้เป็นตอนที่สองที่เน็ตจะมาพูดกับพ่อใหญ่เนาะจ้ะว่าเกรู้สึกยังไงกับการใช้ชีวิตกับเมียไทยเนาะจ้ะทั้งภาษาตั้งวัฒนธรรมตั้งการอะไรอ่ะออดูแลครอบครัวอะไรก็ไล้วแต่เนาะจ้ะเกจะมาอธิบายว่าเกรู้สึกยังไงเนาะสำหรับตัวเกเองเด้อ แต่คู่อื่นเน็ยก็ไม่สามารถไปอะไรอ่ะบอกได้ว่าเขารู้สึกยังไงเนาะนี่สําหรับพ่อใหญ่มาฟังได้แต่ว่าเกรู้สึกยังไงกับวัฒนธรรมกับการใช้ชีวิตคู่อ่ากับเน็ตเนาะจา้ะโอ้เริ่มเลยนะจน้ะเนาะ Good morning sir Good morning สวัสดีครับสวัสด uh, uh ีครับไ a วานอา s ูเซฟิงแคสเทียนดาบัดอ่า you stay with thai wife. what you feel Or well, you live with thai what about well it's like every everywhere else in the world yeah if you have a person that you love then doesn't matter if she's thai or english or you know japanese or whatever it is nationality but thai women are caring and the only the only thing is the is the culture difference. So you have to understand the culture, but you also have to understand the person. So yeah, it's a uh, it's a uh, not not easy sometimes. But uh, you have to take the good for the bad. That's what uh, that's what I think. Okay. รถเข้ามา when the when the s r u c k come uh, come really really close I need to stop because เขาเปิดเครนรถเฮียอยู่ you can stop just stop for อันท่านทพูดภาษาอังกฤษบอกเก่งบอกถูกเนี่ยขออภัยได้จ้ะเด้อ ah the next the next one I wanna ask you ส้มฝรั่ง look up the family Thai wife a ส้มฝรั่งด้นล o กอัพ the family Thai w a i What about you? well, um, it all depends, you know, how the family react to, you know, to you personally. i don't have any problem with the family. they all respect me and they all, um, you know, share, you know, the good and the bad. so um, if you take a thai wife, you'll have to be prepared to look after the family, you know, not al always financially, but um, also uh, emotionally su be supportive that's what you need to do so that's what i do you know they respect me they look after me so i return the favor and i'll uh, look after them and as i said not always financially but um, sometime you know uh, show care and love that's what you need to do okay โอเค thank you very much to share for anyone understand ฝรั่งอลิตบิดเยอับัวิ h ไท i ว้ลูอัพเตอร์ฟมารีไทยไว้ thank you very much สวัสดีว่าีสิงนนมม่ไร a าทอ่นูสนี t s, <S, <Huh>? <S green, like โอเคเ b รา a ว่ l เขาจ l เขาจะและจะแม็ก huh. ซ <Okay. S 2> ์เขา h ิเตอร์ซิมาโอเคเดี๋ยวาเนตก็จะมาปิดคลิปของพ่อใหญ่เลยเนาะอ่าเน็ตคิดว่าหลายคนคงจะฟังภาษาฝรั่งในอังกฤษออกละในกรลยไม่ได้แปลเนาะ สำหรับคลิปวีโอของพ่อใหญ่ที่แกอ่านมาแชร์ความรู้สึกนะี่ก็ทำให้เราเดือก็ขอฝากคลิปนี้เป็นกำลังแรงใจให้เน็ตด,ด้วยนะคะว่าเออความรู้สึกของชาวต่างชาติไปยังไงเกี่ยวกับการใช้ชีวิตกับเมียไทยแล้วก็ญาติพี่น้องของเมียไทยนอกจากเนาะก็มาที่เน็ตบอกแล้วเน็ตถามแกไปนั่นแหละคิดว่าน่าจะตรงกับ จุดประสงค์หลายๆคนที่อยากจะฟังเนาะจ้ะเนาะถ้ามีข้อสงสัยอันไหนถ้าไม่มากเกินไปหรือไม่อันตรายสําหรับความรู้สึกเกินไปนี่ก็จะถามให้นะคะนี่ก็พยายามคัดเอาข้อความที่พอดีพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปเนาะเออสำหรับคลิปนี้นี่ก็มาฝากไว้สั้นๆไม่ยาวมากไว้เพียงแค่นี้ก่อนด้วยจ้ะค่อยติดตาม เน็ตคลิปใหม่ว่าเน็ตจะมาพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเกรหรือเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่กับชาวต่างชาติก็จะออกมาเรื่อยๆแต่ไม่ถึงกับบ่อยเนาะจ้ะก็เหมือนกับที่เน็ตได้อธิบายไปคลิปก่อนหน้านี้เลยว่าเกเป็นใครมาจากไหนเนาะเน็ตก็ต้องระวังโอเคบายบายซ you a เก i n สมทา next week two week for speak e n g l i s with my husband โอเค I will to uh, find something you want Th update in the YouTube ระบาดฝรั่งและไทยไว้ live in the t ไทยแดน stay together with family Thai and share ระบาดว่าทิมฟิล mini finger case today I need to shut this video for now บายบายสวัสดีจ้า